สวัสดีครับบรรดาเพื่อนช่างทุกๆท่านครับและพี่น้องชาว Facebook และก็ www.psthai.com และ .org นะครับ วันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของกลเม็ด15 กลยุทธ์กันต่อใน เขาเรียกว่าทริปที่ 2 ซึ่งทริปนี้นะครับเราก็จะทำแผ่นพิเศษมอบให้กับผู้ที่สั่งซื้อ 15 กลยุทธ์เหมือนเดิม วันนี้นะครับผมจะขอเปิดไปที่หน้า 41 นะครับ 40 41 เป็นเทคนิคการซ่อม GP4 อ่ะกล้องเข้ามาดูนิดนึง ตัวนี้จะเป็น Panasonic นะครับชื่อว่า GP4 GP4 ของเราจะเป็นขาสลับ ในส่วนของ 15 กลยุทธ์ที่ผมจะกล่าวเอาไว้นะครับผมจะบอกว่าเป็นเทคนิคการซ่อม ซึ่งจะมีเขาเรียกว่าสูตรการเรียนรู้นะครับนะเปิดไปที่หน้า 41 นิดนึง Panasonic GP4 วัดเพียง 6 จุดนะครับแก้อาการเปิดไม่ติดเปิดแล้วรวนเปิดแล้วตัดเนี่ยสามารถที่จะตรวจสอบได้ อยู่หน้า 40 นะครับแล้วก็หน้า 41 ซึ่งจะมีหัวใจผมจะเขียนเอาไว้แค่นี้นะครับว่า วัดแรงไฟแค่ 4 จุด ขา 2 ขา 87 ขา 43 และ 46 หลายๆคนก็บอกว่าทำไมในหนังสืออาจจะเขียนน้อยเพราะตัวนี้เป็นกลยุทธ์ครับ ที่เหลือที่มันไม่ได้เราต้องไปต่อยอดเองวันนี้ผมเลยยกตัวอย่างท่านสามารถดูแผ่น DVD ที่ผมแนะนำข้างในได้นะจะมีเรื่องราวแต่วันนี้เราจะนำเรื่องจริง เข้ามาคุยให้ดูนะครับเรามาดู GP4 กันครับ GP4 นะครับที่เราเห็นจะเป็น IC ขาสลับมีกาวอยู่ที่ตรงกลาง ถ้าเป็นของ Samsung ไม่มีกาวกลางตัวนี้ก็จะกลายเป็นแท่น S16 ไปนะครับตัวนี้เขาเรียกว่าแท่น GP4 เมื่อได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะนำมิเตอร์ขึ้นมา เพื่อวัดแรงไฟนะครับแรงไฟที่เราจะวัดวิธีสังเกตได้ง่ายๆนะครับนี่คือขาแรก เขาจะวัดขาที่2นี่คือขาแรกเขาจะวัดขาที่2นี่คือขาแรกเขาจะวัดขาที่2และนี่คือขาแรกเขาก็จะวัดขาที่2วัดทั้งหมดนะครับไฟจะได้ต้องตามตารางที่หน้า41ผมตั้งมิเตอร์ไป นะครับเป็น DC เราจะดูห่างๆเลยนะครับ 9แรงไฟนะครับจะมี 1.8 3.3 5 โวลต์และ8 โวลต์จำ4จุดนี้ไว้ก่อนนะครับให้ได้เลยนะครับอ่ะทำการเสียบปลั๊กครับผมไปที่ขา2ก่อน8 โวลต์มีริมสุดท้ายขา43 1.8 มี 4.5 มี 87 ตกนะครับจาก5โวลต์เหลือ 3.6 อาการเสียนะครับเรามาดูหน้าจอนิดนึงเป็นเส้นเดียวนอนกลางจอแล้วก็ตัดไปในที่สุดดึงปลั๊กออก ฉะนั้นอาการเสียตรงนี้เกิดขึ้น บทสรุปของ GP4 นะครับ GP4 ตัวนี้ในหนังสือเนี่ยเขาจะเขียนเอาไว้แค่4แรงไฟที่จะให้พวกเราตาม ขา87 ตัวนี้หาย เพื่อสมาชิกต้องใช้ความเป็นกึ๋นนะครับเพราะว่าคนที่จะดูหนังสือ15กลยุทธ์ต้องเป็นช่างมาระดับหนึ่งนะครับย้อนกลับไปที่ GP4 ไปไล่วงจรมันจะไปเจอ R889 กับ IC851 ถ้า IC 851 5 ขาเราจะเรียกว่า GP4 ธรรมดา ถ้า GP41 IC 851 จะมี 7 ขานะครับตัวนั้นจะมีปัญหาเรื่องเสียงครกครากครกครากกันอีกแบบหนึ่ง เมื่อได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูกันก่อนว่าสาเหตุเกิดจากอะไรบ้าง วันนี้ผมจะเสนอแนวความคิดในแนวของ 15 กลยุทธ์ อย่าเพิ่งไปหาตัวเสียครับเราต้องมาดูก่อนว่าเอ๊ะไฟมันหายถ้าไฟมาจะเป็นยังไงเราต้องคิดกันก่อนเรามาดูจุดอ่อนตรงนี้กันก่อนนิดนึงครับ สำหรับรุ่นนี้ IC อันนี้เขาเรียกว่า IC 851 IC 851 ตัวนี้จะมี 5 ขา แต่ R ที่มีปัญหาคือ R889 ตัวนี้นะครับ ท่านสามารถซื้อหนังสือฟันธงผมไปดูได้นะครับนะ R889 ตัวนี้ 3.3 โอห์มจะชอบยืดค่าเป็นประจำ ตัวนี้จะเอาแรงไฟประมาณ 9 โวลต์หรือ 10 โวลต์นะครับมาเปลี่ยนเป็น 5 โวลต์เพื่อมาเลี้ยง IC 1 chip ตัวนี้ แต่วันนี้ผมจะทำการเขาเรียกว่าสาธิตอาการเสียให้ดู ผมนำหม้อ power supply นะครับตามแนวความคิดเปิดแรงไฟขึ้น ตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ 5 โวลต์ ground ผมจับไปที่ ground เนี่ยผมใส่ไปที่ ground tuner เลยก็ได้นี่นะครับ ground ใส่ไป ground ส่วนตัวนี้ผมเอามาคีบใส่สายมิเตอร์ไว้ก่อน ผมจะทำการเขาเรียกว่าโดบไฟไปที่ขา 87 ที่ตำแหน่งไฟ 5 โวลต์ ตอนนี้ผมไม่ได้เสียบปลั๊กทีวีนะครับผมทดลองแตะดู 87 นะครับนะไฟนะครับ 87 เอาใหม่นิดนึง ไฟยังเกินอยู่นะครับ 87 เดี๋ยวนะครับผมหรี่ลงมานิดนึง 87 5 โวลต์นะครับผมดูเข็มกระแสก่อนนะครับ 87 5 โวลต์ ปรากฏว่ากินกระแส นะครับประมาณเขาเรียกว่า 50 มิลลิแอม นะครับนะ 50 มิลลิแอมโอเคก็ถือว่าใช้ได้ผมจะจับไว้ก่อน เมื่อได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจากอาการเสียเดิมเอาเสียบปลั๊กทีวีเข้าไป เมื่อผมเสียบปลั๊กทีวีเข้าไปตัวนี้เกิดอาการกระเพื่อมแค่นิดหน่อย นะครับเมื่อได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ <coughs> ผมเอาแรงไฟตัวนี้นะครับจับไว้ที่นี่เหมือนเดิมกล้องดูตรงนี้นะครับนะเห็นนะครับนี่ครับผมยังแช่ไว้อยู่นะครับนะในส่วนของตัวนี้แล้วเราไปดูหน้าจอครับ ปรากฏว่าทีวีมาเรียบร้อยเลย เห็นไหมครับทีวีมาเรียบร้อยเลยนะครับกลับย้อนกลับมาตรงนี้นะครับนะแสดงว่าแรงไฟที่อยู่ตรงนี้เนี่ยที่ผมใช้5โวลต์อัดเข้าไปอยู่เนี่ยเป็นแรงไฟที่หายจริงนะครับเป็นแรงไฟที่หายจริง โอเคอะมองระยะไกล ตอนนี้เรามองระยะไกลยังเห็นอยู่นะครับพอได้เสร็จปุ๊บผมจะดึงสายไฟออกนะครับปุ๊บสักครู่หนึ่งนะครับนะเขาก็จะตก เห็นไหมลงมุมมานิดนึงถอดปลั๊กทีวีแล้วก็เสียบเข้าไปใหม่ครับ นะครับตอนนี้ถ้าเราดูตัวนี้นะครับนะมาดูตัวนี้ผมไม่ได้แตะนะครับนะตัวนี้เป็นแบบ real time นะครับเมื่อได้เสร็จปั๊บนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเส้นเดี่ยวนอนกลางจอเหมือนเดิมดึงปลั๊กทีวีได้เลยครับ นะครับ นี่คืออาการ15กลยุทธ์ ที่อยากจะบอกว่าในเนี้ย มันมีดีดีมากๆนะครับนะพวกเราเข้าไปดู แต่ทีนี้นะครับนะผมก็จะให้ดู track ต่อเนื่องความยาวกันไปเลยนะครับว่า วันนี้ C ที่อยู่ในเครื่องของรับโทรทัศน์ที่เกิดขึ้น C แห้งเคยได้ยินตำนานนี้นะครับนะ C แห้งใน 15 กลยุทธ์เราจะให้คิดต่าง มุมมองที่แตกต่างครับฉะนั้น C แห้งปกติเราดูได้ยังไงหนึ่งมองด้วยตาครับ C บวม C เขาเรียกว่ามันปูดๆขึ้นมาอ้าวนั่นคือแห้งแล้ว 2 ถอดตัวจริงออกมาวัด เอานั่นก็คือ C แห้งสามารถตอบได้แต่ 15 กลยุทธ์คิดต้องต่าง มันต้องไปพลิ้วพลิ้วพลิ้วกันเลยว่างั้นเถอะฉะนั้นวันนี้ผมจะนำเสนอของทีวีซึ่งเป็นของฮิตาชิ เราจะใช้หลักการของริบเบิ้ลการตรวจริบเบิ้ลตรวจยังไงเช็คยังไงดูซิว่าริบเบิ้ลมันเป็นยังไงแล้วตบท้ายผมจะให้ดูคลิปสุดท้ายก็คือในส่วนของ ทีวีจีน เปิดขึ้นแล้วมีหน้าจอแสดงความบอกว่าตอนนี้ระบบภาคจ่ายไฟมีปัญหาในเรื่องของระบบสัญญาณให้ปิดเครื่องซะ ตัวอย่างตรงนั้นอยู่ที่ตรงไหนผมจะนำมาให้ดู 15 กลยุทธ์เทคนิคการ รู้ว่า C เสื่อมทำได้อย่างไรโดยการเช็คริบเบิ้ลไปดูคลิปวิดีโอกันต่อครับ
ตอนนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนสมาชิกเข้ามาดูสูตรเด็ดในการที่จะรู้ว่า C ที่มันเสื่อมค่าเนี่ย มันมีวิธีตรวจเช็คด้วยมิเตอร์ยังไงนะครับปกติแล้วนะครับนะเราจะนำตัวคอนเดนเซอร์มาทำการวัดค่าอุปกรณ์เราก็จะได้รู้แล้วว่า C ตัวนี้เสื่อมหรือไม่เสื่อมแต่ต่อไปนี้นะครับจะเป็นเทคนิคแบบเซียนนะครับนะให้พวกเรารับทราบนี่คือ C นะครับที่ทำไฟเลี้ยง 180 ไปเลี้ยงที่แผง RGB ซึ่งจะเสื่อมเป็นประจำ อันเนื่องจากว่าไฟเขาสูงนะครับผมจะนำมิเตอร์เข้าไปวัดไฟตั้งไปที่ DC นะครับตั้งไปที่ DC ผม on power ขึ้นสังเกตนะครับตอนนี้ปุ๊บไฟตกเหลือ 60 กว่า เห็นไหมครับแล้วก็ตกลงมา 20 ปรากฏว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับเราดูสภาพตัว C แล้วนี่ยังถือว่าสวยงามไม่น่าจะมีปัญหาเลยวิธีเช็คนะครับว่า C ตัวนี้เสื่อมทำได้ยังไงให้ตั้งมิเตอร์ไปที่ AC นะครับมิเตอร์ควรจะเป็นมิเตอร์เขาเรียกว่าดิจิตอลของฟุกเนี่ยดีที่สุดนะครับเมื่อได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราเตรียมวัดนะครับถ้าเกิดว่า C ตัวนี้นะครับดี ripple มันจะน้อยมากนะครับมีไม่ถึง1เลยฉะนั้นถ้าเกิดว่าเสียจะเป็นยังไงผมเปิดให้ดูตั้งไว้ที่ AC นะครับ ปุ๊บปรากฏว่ามาประมาณ 38-39 โวลต์ AC เลยทีเดียวเห็นไหมครับ 38-39 โวลต์นะครับจอตอนนี้จะขาวเห็นเส้นสะบัดกลับเลยนะครับอาการตัวนี้เราเรียกว่าอาการเขาเรียกว่า C แห้งนะครับเอา C แห้งตัวนี้นะครับผมจะทำการเปลี่ยน C นะครับนะตัดเกียร์ออกมานะครับคอมใต้อยู่นะครับเอานำ C อีกตัวหนึ่งนะครับนะซึ่ง เป็นตัวใหม่หน่อยหนึ่งนะครับนำมาใส่เข้าไป นะครับ C มาอีกตัวหนึ่งนะครับใส่เข้าไป บวกก็บัตรกีใส่บวก ลบก็บัตรกีใส่ลบนะครับ คือเราคร่อมไปที่ด้านล่างก่อน เพื่อให้รู้ว่าคุณสมบัติตัวนี้เป็นยังไงเวลาเราเปลี่ยน C นะครับ อันนี้ผมใส่เข้าไปให้เรียบร้อยพอได้เรียบร้อยแล้วนะครับนะผมตั้งมิเตอร์ นะครับตั้งไปที่ AC เหมือนเดิมนะครับนะผม on เครื่องขึ้น เมื่อผม on เครื่องเสร็จปุ๊บผมวัดไฟไปที่ริบบิ้น สังเกตนะครับจะอยู่แค่0เท่านั้นเอง เห็นไหมครับ 0.3 เท่านั้นเองฉะนั้นถ้าเกิดว่าไม่มีริบบิ้นเนี่ยถือว่า C ตัวนี้ใช้ได้เลยครับโอเคเปลี่ยนมาเป็นวัด DC บ้างนะครับหยิบมิเตอร์มาตั้งเป็น DC นะครับนะเมื่อได้เสร็จปุ๊บวัดแรงไฟครับ มาแล้วครับ194 โวลต์ ฉะนั้นตัวนี้นะครับจึงฝากเทคนิคนะครับให้รับทราบนิดหนึ่งนะครับว่าการตรวจสอบ C แห้งไม่แห้งนะครับขั้นตอนอีกตัวหนึ่งของเซียนก็คือตั้งมิเตอร์ AC คร่อมไปที่ C ตัวนี้เลยก็จะได้เหตุผลออกมานี่คือเทคนิคนะครับในการที่จะรู้ว่า C ตัวนี้เสื่อมหรือไม่เสื่อมครับ
จะพาเพื่อนสมาชิกเข้ามาดูในส่วนของเขาเรียกว่า C แห้ง แต่จะเป็นของไฟ 300 มั่ง ถ้าเป็นของจีนนะครับมันจะมีภาษาอังกฤษขึ้นหน้าจอก่อนที่มันจะปิดเครื่องนะครับ input นะครับ AC input นะครับ too high please switching off ก็คือเป็นการตรวจสอบนี่ของจีนนะครับเวลาเราเปิดขึ้นมาซึ่งอาการเหล่านี้นะครับจะเป็นอาการเสียที่เกิดขึ้น จากเหตุการณ์นะครับผมวัดไปที่ C 300นี่ครับตัวนี้นะครับนะ C 300เนี่ยขณะที่เครื่องเสียนะครับเจ้าฟลุกของเราก็จะได้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ ตั้งไปที่ AC เห็นไหมครับก็ตกประมาณเขาเรียกว่า130กว่า ฉะนั้นนะครับการที่เราได้สูตรแล้วเนี่ยในส่วนของฟันธงปั๊บเนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าเครื่องดีไฟ AC ในกลุ่มที่เป็น300นะครับจะสูงกว่า1โวลต์นะครับซึ่งมันก็จะเป็นค่าเฉลี่ยนะครับซึ่งตรงนี้เราก็จะอนุญาตว่าไม่ให้เกินประมาณ5โวลต์ นะครับไม่ให้เกิน5โวลต์นะครับฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับโหลดด้วยนะครับถ้าโหลดเยอะมันก็จะขึ้นเยอะถ้าโหลดน้อยมันจะขึ้นน้อยนะครับนะขึ้นอยู่กับนิ้วแต่ว่าจะไม่ขึ้นเตลิดเปิดเปิงนะครับฉะนั้นจำไว้ดีๆว่าเทคนิคการ ตรวจสอบในเรื่องของสีแห้งเราก็สามารถตรวจสอบระบบริบเบิ้ลได้เช่นกัน ฉะนั้นที่ตำแหน่งไฟ เขาเรียกว่า C300 ซึ่งจะเป็นจุดอ่อนของจีนนะครับเราก็สามารถตรวจสอบได้ตามที่ผมได้กล่าวเอาไว้เลย ถ้าเกิดว่าเป็นแท่นจีนที่เราเห็นเยอะแยะอยู่ในขณะนี้นะครับ C เนี่ยฝั่งออกเอาพุตเนี่ยเขาชอบเสียตัวเล็กๆนี่นะครับภาพจะเป็นสีขาวใยกวนทั้งหลายเนี่ยเพื่อนสมาชิกสามารถวัดได้เลยนะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับ C ของโยกเวอร์นะครับอันนั้นไม่เกี่ยวกันนะครับคนละเรื่องเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ระบบฟิลเตอร์ฉะนั้น C ที่แห้งเนี่ยเขาจะแห้งกันมาเป็นพวง
ให้พวกเราเห็นเลยนะครับนะฉะนั้นขอฝากด้วยนะครับว่าการทดสอบ C แห้งของทีวีจีน ถือว่ามีบทบาทสำคัญมากๆใช้ได้ทั้งมิเตอร์เข็มและก็ดิจิตอลนะครับตรวจสอบดูแต่ว่าผมจะนำเสนอในดิจิตอลนะครับฉะนั้นก็ขอฝากนะครับในส่วนคลิปดีๆ ในการที่เราจะวัด C แห้งตามสูตร 15 กลยุทธ์ สามารถตรวจสอบได้จากคลิปวิดีโอนะครับนะซึ่งจะต่อเนื่องสำหรับเจ้าฮิตาชิที่ผมพาไปในส่วนของไฟ 180 แต่ตัวนี้จะเป็น C 300นะครับ C 300ที่ผมได้แนะนำเอาไว้นะครับนะเสียไฟเป็นอย่างนี้นะครับนะข้อความขึ้นด้านหน้าดีล่ะเป็นยังไงก็คือเป็นอย่างนี้ ฝากเอาไว้นะครับนะเป็นแทร็กติกดีๆวันนี้นำมาเสนอสู่กันนะครับ
เป็นไงครับเราได้ดูคลิป ตั้งแต่ในเรื่องของ GP4 ไล่มาเรื่อยๆจนถึงในเรื่องของตัว C แล้วสุดท้ายสุดก็คือในเรื่องของจีน 15 กลยุทธ์นะครับเป็นแนวความคิดที่แตกต่าง วันนี้เพื่อนช่างของผมนะครับการที่เราจะเรียน LCD ไปข้างหน้าอย่างเขาเรียกว่าบรรเจิดเลิศล้ำอลังการ ต้องกล้าที่จะนอกกรอบครับวันนี้โรงเรียน PS Electronic ของเรามีดีอยู่ที่ตรงนี้มีแนวความคิดมีการประยุกต์และพร้อมที่จะให้เพื่อนช่างเองเขาเรียกว่าก้าวไปข้างหน้าพร้อมกัน วันนี้เรื่องราวต่างๆท้าทายอยู่ขอให้เพื่อนสมาชิกนะครับติดตามผลงานของโรงเรียน PS ติดตามบนเว็บไซต์แห่งนี้ติดตามบน Facebook แห่งนี้มีโอกาสผมไปอบรมที่ไหนไปสัมมนาที่ไหน ไม่ต้องถามครับที่นี่คือที่ที่คุณภาพที่จะมอบให้กับเพื่อนช่างทุกๆคนมีโอกาสหน้าเจอกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ